ก็จะจบม.6 แล้วก็ดีใจค่ะ เพราะว่าต้องได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ
ก็ดีใจเหมือนที่เพื่อนพูดนะคะ เพราะว่าจะได้หาประสบการณ์ในรั้วมหาลัยในชีวิตในอนาคตด้วยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นปีที่แบบ ค่อนข้างมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่า ก็ผ่านไป
หนูมีความรู้สึกว่า หนูมีความสุขมากค่ะ แล้วก็โชคดีมากด้วยที่ ได้มาอยู่ที่โรงเรียนนี้ ได้เจอเพื่อนดีๆ ได้เจอคุณครูใจดี
รู้สึกภูมิใจแล้วดีใจเป็นพิเศษนะครับที่ตัวเองเนี่ยเรียนมาทั้งหมด 15 ปีโรงเรียนนี้รั้วขันเงินเนาะ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่ามันเป็นความทรงจำที่มีกันได้แค่ครั้งเดียวค่ะ
ก็รู้สึกขอบคุณนะขอบคุณที่นี่นะที่ ได้ให้ประสบการณ์ต่างๆ มากมายได้ให้บทเรียนทั้งราคาแพงแล้วก็บทเรียนที่ หายากจากที่นี่ครับเป็นอาวุธชิ้นดีที่จะให้เราออกไปข้างนอกได้ไป ทำอะไรต่างๆมากมาย
จบม.6 นะคะ รู้สึกว่า มีความสุขมากค่ะ รู้สึกใจหวิวๆเลยค่ะ เพราะเรียนที่นี่มาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ก็รู้สึกโล่งครับ ดีใจมากๆครับที่ผมได้ก้าวผ่าน ใจหายเหมือนกันนะครับ ที่ต้องจากที่นี่ไปแล้วครับ
ส่วนผมก็ รู้สึก ดีครับผมที่ โรงเรียนเรือแห่งนี้พาพวกผมไปถึงฝั่งฝันแล้วก็พร้อมที่จะผลักดันพวกผมก้าวสู่รั้วมหาวิทยาลัยครับผม
ก็ถ้าฝากถึงรุ่นน้องก็ให้ใช้ มีเป้าหมายอะไรก็ให้สู้ต่อไปนะคะ พยายามแล้วก็ขอบคุณคุณครูค่ะที่คอยช่วยเหลือพวกเรามาตลอด แล้วก็ขอบคุณโรงเรียนที่ให้ความทรงจำดีๆกับพวกเรา
ค่ะก็ขอบคุณคุณครูที่ช่วยเหลือกันมาจนถึงวันนี้ค่ะ แล้วก็อยากให้น้องๆตั้งใจเรียนแล้วก็เก็บความทรงจำในวัยเรียนไว้เยอะๆค่ะ
ก็ถึงคุณครูนะครับ คุณครูก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกคน มีกำลังใจมีพลังที่จะสอนทุกคนต่อไป ก็เชื่อว่าคุณครูเป็นที่พึ่งที่ดีได้ทุกคนครับ ส่วนเพื่อนๆก็ขอให้ทุกคนโชคดีไปในหนทางที่ตัวเองหวัง แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ เดินต่อไปให้สุดหาสิ่งที่เรารัก แล้วก็ใช้ความรักนั้นเดินทางให้ เรานั้นประสบความสำเร็จนะครับ ก็มี บทความเล็กน้อยฝากให้เรานะครับ ก็ I love you ภาษานอกไปบอกรัก แต่ถ้ายากนักภาษาจีนหัวไอ้นี่ ข่อยฮักเจ้าภาษาลาวก็เท่ดี แต่ในวันนี้ภาษาไทยผมรักคุณครับ
ครับก็สำหรับรุ่นน้องนะครับรุ่นน้องที่รักของพี่พี่ก็ขอฝากดาราสมุทรศรีราชาที่พี่รักแล้วก็เทิดทูนไว้ในการดูแลของน้องสืบไปด้วยนะครับ 85 ปีมาแล้วครับที่โรงเรียนนี้ได้สร้างชื่อเสียงกับที่นี่มาเป็นเวลานานครับและจากนี้จะ 100 ปีหรือจะอีกกี่สิบปีผ่านไปก็ขอให้ดาราสมุทรนี้มีชื่อเสียงครับแล้วก็มีความรุ่งเรืองครับประดุจชื่อดาราสมุทรสืบไปครับขอบคุณมากครับ
สำหรับข้อความที่ผมจะฝากถึงน้องๆนะครับ ก็จะเป็นสำหรับคนที่กำลังมองหาว่าตัวเองถนัดอะไรนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ เพราะว่าความถนัดของตัวเองต้องใช้เวลาในการค้นหาครับผมไม่ว่าจะช้าจะเร็วเราก็จะเจอสิ่งที่เราถนัดครับผมฝากถึงเพื่อนๆนะครับ ก็คนที่จะไปสอบรอบที่2รอบที่3เพื่อเข้ามหาวิทยาลัยครับ ก็ผมก็เป็นกำลังใจให้ครับผมให้สอบไปด้วยดีครับ
ก็อยากจะให้น้องๆนะครับดูรุ่นพี่และรุ่นที่จบไปเป็นตัวอย่างว่าเนี่ยขนาดเรามีอุปสรรคมากมายเรายังผ่านไปได้ แล้วน้องทำไมจะผ่านไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะต้องผ่านไปด้วยกันนะครับรวมถึงเพื่อนๆถึงแม้ว่าเราจะแยกย้ายกันไปเติบโตแล้วบางคนจะไปมศวไปต่อต่างประเทศนะครับแต่ยังไงความสัมพันธ์ของเราก็ยังแน่นแฟ้นกันเหมือนเดิม
ก็วันนี้ก็มาขอแสดงความยินดีกับรุ่นน้องทุกๆคนเลยเนาะก็ยุคนี้ก็รุ่นโควิดเนาะก็เรียนออนไลน์มาทั้งปีแต่ว่าพี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนนะครับจบไปเนี่ยมีประสบการณ์อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอน ก็ ในวันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตในมหาลัยอย่างโอเคเลยครับ
ม.6 ครั้งนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะต้องไปก้าวสู่ในการเป็นผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็อยากฝากเด็กๆทุกคนนะคะ ขอให้ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นในการทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปนะ
ขอให้หนูเติบโตและเจริญชีวิตเป็นเด็กดีเป็นคนดีของสังคมอยู่ในสังคมอย่ มีความสุข
ก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนม.6 รุ่น 39 ทุกๆคนนะที่วันนี้เราได้เนาะทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วนะฮะแล้วก็ทางโรงเรียนเองก็ถือว่าได้พาพวกเรามาส่งที่ฝั่งแล้ว ทีนี้โอกาสต่อไปนะครับช่วงต่อไปเป็นหน้าที่ของพวกเราแล้วนะครับในการที่จะนำวิชาความรู้ต่างๆที่ได้เรียนมานะประสบการณ์นะทักษะความรู้ทักษะชีวิตต่างๆนะนำเอาไปประยุกต์ใช้นะครับในการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยก็ดีนะหรือว่านักเรียนคนใดนะจะไปศึกษาต่อต่างประเทศ หรือแม้แต่ว่าไปช่วยกิจการต่างๆของครอบครัวก็ตามเนาะมาสเตอร์ขอฝาก แง่คิดอย่างหนึ่งนะว่าทุกที่นะครับไม่มีที่ไหนที่ปราศจากปัญหา ทุกที่มีปัญหาทั้งสิ้นนะเหมือนกับตอนที่นักเรียนอยู่ที่ดาราสมุทรนักเรียนก็มีปัญหา แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราข้ามไปได้คือการไม่ยอมแพ้นะการมุ่งมั่นนะและท้ายที่สุดนะมันก็นำมาซึ่งความชื่นชมยินดีเหมือนในวันนี้ที่เกิดขึ้นนะครับผม
อื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีและขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ชีวิตของเราครับมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอนนะครับ หลายคนอาจจะต้องเจอกับเรื่องราวต่างๆ ที่ผ่านมาในชีวิตเยอะแยะมากมายนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือกำลังใจของตนเอง อยากจะให้ทุกคนได้มีกำลังใจจากตนเอง รวมถึง ความรู้สึกดีๆ จากคนรอบข้างที่ได้รับเนี่ย ก็จะเป็นแรงผลักดันให้เรานั้นสามารถที่จะก้าวไปสู่อนาคตของเราได้อย่างมั่นใจนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สิ่งสำคัญยิ่งไปกว่านั้น ถ้านักเรียนรู้สึกว่า ท้อถอยไม่สบายใจนะครับ ดาราสมุทรเป็นสถานที่ที่จะต้อนรับนักเรียนนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะจบไปแล้วเป็นศิษย์เก่า แต่โรงเรียนก็ยังคงเป็นสถานที่ที่จะให้คำปรึกษากับนักเรียนรุ่นที่ 39 นี้ และโรงเรียนก็ยินดีและต้อนรับเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ดาราสมุทรก็ยังต้อนรับทุกคนนะให้กลับมาเยี่ยมเยียนคณะครูเพื่อนๆนะครับ นัดกันมาหรือว่ามาหาน้องๆรุ่นน้องๆต่อไปมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ให้ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้าในการศึกษาในระดับชั้นสูงขึ้นไปนะครับ แล้วมีโอกาสก็กลับมาเจอกัน
Congratulations นะครับสำหรับลูกๆม.6 รุ่น 39 ดาราสมุทรทุกคนนะครับ วันนี้พ่อก็ได้กล่าวไปแล้วในตอนที่มอบวุฒิบัตร แล้วก็ขอกล่าวเสริมแล้วก็ให้กำลังใจกับลูกๆทุกคนนะครับ ที่ได้จบจากโรงเรียนดาราสมุทรไป ก็ แม้ว่าเราจะจบกันแบบสู้ชีวิต แต่ก็โดนชีวิตสู้กลับ ไม่เป็นไร เราจะต้องมีอุปสรรคอะไรมากมายที่มันจะเกิดขึ้น แต่พ่อเชื่อว่าด้วยสิ่งที่เราได้บ่มเพาะในโรงเรียนของเรา จะทำให้เราก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ และเราจะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่า รุ่นอื่นๆที่จบมาด้วยซ้ำไปเพราะว่าเรามีภูมิต้านทานไม่ใช่เพียงแค่เรื่องโรคระบาดแต่มีภูมิต้านทานทางด้านจิตใจทางด้านสังคมทางด้านอารมณ์ต่างๆที่เราได้ผ่านมาก็ขอให้พวกลูกได้นำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปใช้ในรั้วมหาวิทยาลัยหรือในที่ที่พวกลูกได้เลือก ไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จดังที่ตนเองได้ตั้งใจไว้ขอพระเจ้าได้อวยพรผ่านทางกับสนิมนต์ของพระนางมารีเสมอไปครับขอบคุณครับ
โอกาสนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเด็กๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับทุกๆคนในรุ่นที่ 39 วันนี้เป็นวันที่ชื่นชมยินดี เด็กๆลูกๆของเราก็จบปีการศึกษาด้วยความภาคภูมิใจ แล้วก็ขอส่งแสดงความภาคภูมิใจและความยินดีนี้ไปยังคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะท่านผู้ปกครองก็เป็นส่วนหนึ่ง มีส่วนร่วมทำให้เด็กๆได้ก้าวหน้ามาถึงจุดที่เขาต้องเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย ก็วันนี้คุณพ่อขอพรพระเจ้าให้เด็กทุกคน ขอแม่พระอุปถัมภ์เนี่ยได้ช่วยปกป้องคุ้มครองเขาเด็กๆลูกๆของเรา เมื่อเขาเข้าสู่สังคมที่อาจจะมีความซับซ้อนมากขึ้น เขาจะเข้าข้ามผ่านไปด้วยความเป็นศิษย์ดาราสมุทร การที่โรงเรียนได้ปลูกฝังคุณธรรมต่างๆเขาจะนำไปใช้เป็นเหมือนแสงสว่าง ที่ทำให้สังคมรู้ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของความดีของสังคมไทย